มาขอดูผมหน่อย วะแต่เถนผมหงอกขึ้นแล้วนะคะลุง
เอ๊ะกูบอกกูเป็นนักเรียน
หยอกผมหงอกผมขาวแบบนี้หนูไม่ต้องกังวลนะลูกครูจัดการให้
ไม่ต้องยุ่งครับ
มึงนี่พูดไม่เข้าหูเนี่ย
ล้อเล่นครับ
นี่ไงลูกที่ครูบอกจะจัดการให้ครูเซ็ทปิดผมขาวแนบสนิทมาครูย้อมสีดำให้นะ
ไว้ใจได้ปะเนี่ยไม่น่ารอดนะ
รอดอยู่แล้วไม่ต้องกังวลใช้ง่ายสะดวกสบายสุดๆหาซื้อก็ง่ายเซเว่นก็มีแค่29 บาทมี2สีสีดำและสีน้ำตาลช็อกโกแลต เสร็จละง่ายๆแถมยังติดทนที่สำคัญราคาถูกแค่29 บาทย้ำอีกรอบนะลูกถูกไม่พอหาซื้อง่ายๆได้ที่เซเว่นทั่วประเทศ
ปิดผมขาวหมดเลยอ่ะรอสุดๆแล้วเราดันเท่ซะด้วย
สภาพ